ทรงผมเท่ ก็ทรงเดิมปกตินะครับ
น้ำกินได้เลยนะ ครับ
นี่
อืม อืม
48 นาทีเองเนี่ย ถ้าเราอยู่สมุทรปราการได้ใช่อยู่ปทุมถ้าเราอยู่ปทุมธานี
เราจะไปไหน
สมกรคลองเจ็ดไปเนี่ย
ไปสนาม
34 โลเอง
ไปไหนไปไหน
โกคารครับ
อ๋อ
ลาดลีเราออกทางปทุมใช่ไหมครับ
ไปนะ
ลาดลี
ออกปทุมได้
แต่พ่อก็บอกว่าอยู่ไหนอยู่ไหน ไปทำไมทางโน้นปะนะ ก็คำนวณมาแล้ว
มันต้องไปเร็วๆหน่อย
ไป8 โมงเช้าครับ
ไปกับพี่ก่อนมาละ
ไปไหนครับ
ไป
ใช่ไปรอเลย
ไปสนามเนาะ
สนามมันใหญ่อยู่นะ
อะไรพ่อตามไป
แต่ว่าเมืองทองเราต้องขับเข้ามาในเมือง
ต้องใส่ตาปะ
ใส่ตา เราต้องใส่ตลอด
สนามมันใหญ่มากเลย
สายตา
อ๋อ
สองร้อย
เยอะแน่เลย
218ต้องใส่ตลอดแต่ว่าต้องใส่เต็ม 7 วัน
ถ้าเราออกจุดสตาร์ทตรงนี้
รายวัน
ได้
อยากค้าง
เราจะออกมาจากข้างใน
แล้วก็เวลาเราไปถอด
เพื่อน
นะตรงนี้
ล้างตาก็ถอด
ก็จะให้วิ่งเราวิ่งอ้อมแล้วก็ไปมานี่
กำลังจะ เปิดโชว์ แล้วก็ใส่ช่วงซ้อมที่แบบ
มานี่
หลับแล้วเผลอตื่นขึ้นมามันแห้งติด
ไปมานี่มานี่
พอแกะแห้ง
ไปนู่นแล้วก็อ้อม
แกะ
เราต้องดูทางก่อนนะครับเราจะไปขับจริงเราต้องว่า
หลัง บอกก่อน
ตรงไหนมันหักศอกตรงไหนมันโค้งได้โค้งไม่ได้
เห็นกับตา แล้วก็สักพักนึงเราก็มองเห็นลาง
เราก็จะ เร่งทำเวลาตีโค้งเหยียบคันเร่งจำเลยครับ
ค่อยๆจางออก
ไม่เอามันเหมือนเดิม
แล้วก็เบรกเข้าโค้งตรงนี้แล้วก็เหยียบ
ก็ ยังบอก ไม่เห็นเลย
ตุ๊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 หาตุ๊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 
ต้องใส่
ทรมานมาก
ตุ๊ตุ๊
พยายามอย่าลืมก็อย่าลืม
ก็ตีโค้งตุ๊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  ของแท้ ไม่ไอกลับเลยใช่ไหมครับ
จะพร้อมแก่งครับ
แต่ผมก็จะกลับพรุ่งนี้ตอนเย็น
จะกลับอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยที่ถ่ายละครแล้ว
งั้นวันที่ 5ตอนเย็นเราก็ไปว่ากัน
วันนั้นน่าจะหยุดซ้อมรำเนาะ
ไม่อยู่
หยุดยามแมลง
เอา จะหยุดทำไมหยุดก็ได้
พี่ นี่เขาบอกเลยไปไหน นี่ขับเลยไปเนี่ย นี่ขี้ขับเลยไปเนี่ย
เมื่อกี้เลยพี่นามภาพเปิด GPS ไปหุ่นกองขยะหุ่น
ไป
เอาไว้อย่างพิธีกร
ไปสติ้งเลยกี้บอกเนี่ยรถ ขับแล้วกิ้วเลย
ในซอยเนี่ยนะ
กายเขาถามว่า
เราก็เลยเอาขับอะไรมันจะไปอยู่ตรงนั้น
กายก็ถามว่าเราจะขับไปไหนไปโรงแรมมั้งครับเราไม่มีโรงแรมหรอก
ความหมายคือให้หยุดตอนเย็นวันหนึ่งใช่ไหม
ดูผมบางๆเหมือนเดิมอะไรนะ
ให้หยุดตอนเย็นวันหนึ่งเราจะได้กินใช่ไหม และกลางวันเราก็ต้องซ้อมเหมือนเดิมก็จะตื่นเช้า
ใช่ไงครับ
เอาพาแปด
มาแสดงที่พระประแดงบ้างไหมคืนนี้ก็ที่พระประแดง
แล้วหนูมาก่อนมากรุงเทพอีกวันไหน หมู
อะไร
มากรุงเทพอีกวันไหน
เดี๋ยวผมโทรก่อน ตัวคิวก่อน ขี้เกียจเป็นเด็กเทพแล้ว แต่ก็คิวงานนี่ก็มีแต่กรุงเทพกรุงเทพอะ
ต้องกรุงเทพหน่อยละ
ไปกินตีหน่อยแล้วใหม่มาแล้ว
ไปครับไอ้ไปส่งผมเด้อ
เด็กจ้ะ ซื้อบ้านอยู่ไก่แบบนี้เนี่ย
จันบาท
ไก่บ่ครับอ่ะครับ
จันบาท
ไอ้กินแล้วก็สิกลับเลยมาครับ
บัวนอนก่อน
โอเค
บ่ไหวคนขับบ่ไหวแล้วว่าไงครับ
ไปกาฬสินธุ์วันที่8
4 5 วันที่ 6ไปเปิดโรงแรมวันที่ 7รอยืนยัน
ไปครับไป 8 9 10ไอ้ทีมสองมาครับ
รอยืนยันเนี่ย วันที่ 8 ไหลอยู่เซ็นทรัลแล้วก็มินิ
10 เพราะว่า วันที่10 นั่น
กาฬสินธุ์
ไอ้ซุ้มมัน ไอ้ซุ้มหนึ่งน่ะถ่าย
ก็กรุงเทพอีกวันที่9ครับ
หมูก็ต้องมารอพ่อไอ้เหมือนเดิมพ่อไอ้ก็ต้อง
รูปรับปริญญาครับ
9 10 11ไม่มีถ่าย12มีถ่าย
มาที่9
11มีงานไหม
11บ่มีครับแต่ว่าพี่กล้วยว่า
11
อยากได้11 12มา
เอ้า พ่อเว่าไล่สวนอหย่างวางเว้นไอ้11ไปใส่
ว่ามีเขาจองยกเลิก
11หมอชิด
11หมอ11หมอชิด
11หมอชิด
ไปแค่นักแสดง
10ไทยวัสดุ
ไปแค่นักร้องบอก
บ่รู้คือกันครับ
พ่อยังไม่แจ้งเจ้าหรือเปล่าจันบาส
บอครับอ่ะผมท่านว่างแผนครับผมว่างแผนได้หอดวันที่10
หาความหวังไว้หา
อืม
มันบากมาก
มีงานดีกว่าบ่มีงาน
วันนี้ไปหา
ผมยังบ่ได้ว่า
ย่า ทักบอกว่า กรรมพันธุ์เราเริ่มทำงานแล้ว
ผมบ่อยากเฮ็ดงาน
ที่จริงอยู่นี่ เต้าหมูต้อง
ไม่ทำไมผมเมื่ออยู่กรุงเทพใช่ไหมผม คืนยับเหมือนเสาร์มามันก็นอนแล้วก็ถ่าไปงานสิไหมครับถ้าอยู่ขอนแก่นอีสานอ่ะมันยังตอนเช้าตอนบ่ายมันยังได้ลงไปซ้อมไปนั่นไปนี่อยู่เนาะอันนี้มันได้ถ่าแล้วก็ไปงาน
ไอ้วันนี้
เพื่อนเนาะ
เที่ยวเดียวแม่นครับ
ที่ง่ายครับไอ้ที่ง่ายไปเป็นคนขอนแก่นแล้วกัน
มันลืมไปแล้วบ่ มันไปเริ่มใหม่บ่ ไปสอบไปขึ้นหนูต้องไปเริ่มใหม่
แม่น
ไอ้ถึงไม่ส่งอะไรให้หนูเพราะว่าไอ้คิดว่าถ้าอัดไปมันก็ไม่ได้หรอกเพราะหนู มันสมองรับอะไรหลายอย่าง ปล่อยไปทีละอย่าง
แล้วก็มีคิว10ท้าย12 10เอ้ยท้าย10วันที่12อีก18 19 20ยิง22รอยืนยัน23อยู่ขอนแก้วไลท์โฮม
มิ นี่เดือนนี้ เออ
อยู่ขอนแก่น
วันที่เสร็จสิ้นประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
อันยี่วันที่17ครับ
24ถึง29รอยืนยัน
นะ
อ๋อเดี๋ยวพี่
3 4 วันศุกร์วันอยู่
ได้หาโรงพยาบาลให้
บอกครับ
ขอนแก่น
สั่งยาอย่างเดียวกินอย่างเดียวไม่
ที่ว่าอะไร
หลัง 17ไป
หาหมอ
ขอบคุณมากแต่มันขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ก็จะคิดหอยแบบเดียวเนาะครับ
ฮะ
แต่มันขึ้นอยู่
พี่กรณ์คนหนึ่งขึ้น
โคราชเงียบเหงามาก
ขึ้นอยู่นะ
ถ้ากินยาขึ้นก็ลองเบสิกคือกินยาไปก่อน
ใช่เขาไม่ได้ไปหาหมอ
ยังไม่ต้องโทร
โทรคุยกับหมออย่างเดียว
แล้วกิจกรรมทางเร่งขึ้นล่ะ ได้ไหม
ไม่ปกติ
โอเค
เขาขึ้นชื่อเรื่องอะไรนะนครหลวงแถว
แล้วครหลวงกันทำไมได้อยู่
สาวมาถ่ายรูป
นครหลวงเออที่พี่บอกเขาแล้วนะ
เออ
นครหลวง
เออ
นครหลวงแล้วเธอลองโทรไปสิก็
ขึ้นเลยนะขึ้นมาเลยค่ะ
ต้องจับเลย
เขาสงสารตัวเองมากเลย
ก็ต้องจับจริง อ๋อคือต้องแล้วแต่ลองดูรายละเอียดให้
ทั้งสายตาไม่ดีทั้งผมมาบางมาร่วง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ซีเรียสเดี๋ยวเราก็ปรับเอา
นี่มุมไม้
คนยิ่ง ขี้เหร่ตุ่มตื่นเข้าไป
ของแท้
เป๊ะว่ะ
คิดแบบนี้น่ารักมาก
อีกรูปนึง
โอ้อย่าลืมนะ
ครับ
พี่เต้มาอย่าลืมนะ
เอ๊ะไป
อย่าลืม
เตรียมกล่องกัน
เรียบก่อน
นครหลวงนครดี
นครหลวงไม่
เดี๋ยวเขาส่งเลขบัญชีให้ด้วย
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
นั่นดี
เอาเสื้อไง
ไม่เป็นไร
คุณเป็นผู้รับขวัญ
นี่ เอาไปพูด
อย่ามา
ไม่
ครับ
มาแล้วใช่ไหม
ไม่เย็นเลย
นี่ดี
อันนี้ดวงหนูเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยเด้
ยืดดึง
อ
พอมันกินอะไรก็กินน้ำเปล่าเอา
รออยู่หน้าเวทีแล้วครับ
ร้านปักหรือใครปัก
ร้านปะครับผมสารคามไม่ถึงแล้ว
ที่เลย
สารคามเหมือนกันกับว่าไก่ดอก
เตรียมตัวซ่อม
ไม่ที่ไป
เย็น
ที่ถูกที่สุดคือ
เรื่องฟัง
การที่เอาสีนี้และบีบสีนี้
ยุบรุดยุบรุด
ขนาดเป็นความคิดของไอ้ยังไง
ผมเป็นยังมีหลาย
คือไว้ วันนี้ แต่ตอนหนูตัดสีนี้แล้วไอ้
เก็บไปแล้ว
แต่เขาบอกว่ามันหนักมาก
เลยไม่ตัด เพราะเม็ดเพราะอันนั้นแหละ
เม็ดกลม
ไม่หนองสี
แม่นบ่ครับ
หนูที่แรกไอ้ก็พูดก่อนว่าจะตัดใช่ไหม
ให้ดูแค่ปลอกแขนแค่นี้พอนี่
แต่ไอ้เลยไม่ตัด
เท่าไหร่ใส่คลิปไปเนอะ
ว่าท่านใด หาหน้าที่ก่อนเลย
เท่าไหร่ใส่คลิปไป
โนดูของไอ้
ว่าท่านใด
โนดูของไอ้นะ
รออยู่ใช่ไหม
แล้วก็ลงแล้วโมงครั้งแล้ว
เป็นสีน้ำเงินนะ
แม่นแล้ว
อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ ตัวที่ลำอันนี้ใช่ไหม
ใช่
สวยอยู่ สวย
แต่ไม่สีนี้ที่แรกก็คิดว่าจะตัดนั่นแหละก็เลยโนตัดแล้วแต่ว่า
ไอเราก็ดันเป็นคนโง่ซะด้วย
สวยมีแต่เม็ดใหญ่
ไอ้ใส่คืออยู่นะ
คือ
สีม่วงเหรอครับไม่ครับมันเป็นฟิลเตอร์สีเทา
หนูก็ใส่คือนะหมูมายังไงหนูก็ใส่คือ ที่
ไอ้แม็กมากไป
เขียนคิวนี่อีกแล้ว <laughs> คิวว่าไงเถอะ
ไอ้ทอดว่าปิงเศร้าเมื่อยก่อน
โอเคป่ะนี่ ผู้ถามเดี๋ยวโอเคป่ะนี่ สีน้ำเงินชุดใหม่ สีน้ำเงินอยู่ใส่มันฟิลเตอร์ตอนนั้นครับ แม่นครับผม17สอบหนองคาย ก็ต้องใส่สีดำอีกอย่างสวย มันก็สวยอะฮะแต่ว่า
ก็มีสักชิ้นหนึ่งก็จะจบเลย
มันก็ใส่ได้ฮะแต่ว่ามัน
มีติดรถมาบ้างไหมคะ
ไม่ชอบ ใส่
ชิ้นผม
ขามันลึกไปมัน
มีติดกระเป๋ามาบ้างไหมคะ
แล้วมันในตัว
ผม
เป็นชิ้นเล็กๆเลย
เวลาผมไม่ใส่เสื้อมัน จักจี้อ่ะมัน
หมายถึงแบบไอ้นี่เหรอครับ
วิกเล็กๆอะค่ะชิ้นผมเล็กๆมีติดกระเป๋ามาบ้างไหม
แต่ว่า
ไม่ผมก็บอกแล้วผมตัดสี
หมายถึงว่าเดี๋ยวหายไปแล้ว
มันจะเป็นอย่างนี้
เงิน
ถ้ามีนี่จบเลยตรงเนี้ยคือแบบมันก็จะแบบว่าพอดี
เอาใส่
บอกแค่สีแต่ว่าไม่ได้บอกลายยังไม่ได้เห็นลาย
บางทีเขาก็ใส่ถุง โป๊ะบ้าง
ใส่เลิศ
นางมาเลยนะกับการทำ
เอาไว้ใส่ถ่ายโปสเตอร์
นี่ก็ยากกู
วันที่20นู่นเนี่ย สีม่วงรู้ใส่ไหม สีม่วงผมไม่แล้วผมสิตัดซ้ำเป็นหยัง 4 ทุ่มแล้ว เมื่อใดสิเตยล่าเนี่ย
หืม ตลาดเลย
ยังไม่เริ่มเลยนอน
อยากกินตีน้อยแล้ว
หน้าตาเฮ้ยกันเลย
เพื่อจะกินเขาจะกินหมูหรือกินเนื้อ
เบียร์เบียร์
เดี๋ยวกันมาลง
พุงแปดหกแปดออกไปเลย
นะ
ขี่โปออก
ไอ้
ดีแล้วอ้วน อ้วนดี
ว่ามันไม่โซม
ดีมาก
มันไม่โทรมของที่เราเป็นหน้าเราทำได้ไง
ไอ้แม่มาบ่อยเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อ
หน้าเรา
คือผมใส่ฟิลเตอร์
แขนเราโบเราได้
เคยเห็นฟิลเตอร์แบบว่าดอกอันดอกไม้แห้งแต่ว่าเป็นสีเขียวบ่
เราผอมอ่ะต้องโทรม เราผอมอ่ะต้องโทรม
ตอบไม่ได้ ตอบเยอะไม่ได้
ผมใส่ฟิลเตอร์นั่นนี่เห็นไหม
เอา คนพิการหน้า
อันนี้พอดี
ใส่ฟิลเตอร์ปุ๊บเห็นบ่
พอดี
สีที่มันเป็นสีที่แบบที่มันปรับเองได้มันก็จะปรับ
เดี๋ยว ไอ้แม็กมาแล้ว
ยั่งครับ
แต่อีไปนอนมึง
สคริปต์ว่าท่านใดอยู่ครับ
เร็ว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 4 ทุ่มแล้วนี่พี่แม็กอาจารย์นักดนตรีถามหาสคริปต์เนี่ยครับ <laughs> สีดำผมต้องตัดลายไม้ลง
ว่านตีกำลังสิเล่นก็ส่งสคริปต์ใหม่มาเอ้ย
หน้ากาก
อาจารย์ค่อยน้องนี่สายฝนพากันจื้อได้บ่
ได้ครับ
เอาไปบ้านเฮาดีกว่ากาฬสินธุ์ดีกว่า กรุงเทพเขาเจ้าบ่ฮู้จัก นะน้องมาพอ อ้ายจะรอท่าอยู่สายฝน
สีเทากับสีเงินคือกันวะ
ไม่คือ สีเทามันจะออกหม่นๆสีเงินมันจะออกสว่างกว่า เทามันก็จะมีควันบุหรี่กับ อะไร
กับสีตับหมูกับสีน้ำตาลคือกันนะ
ตับหมูกับตับหมูเออไม่มันกลายเป็นเรื่องอะไรที่เป็นตับหมูเนาะเลือดหมูที่ตับหมู
สีตับหมู
นี่อยู่เรื่องหมู น้ำตาลเข้ม
ที่ตับหมู
อ่ะสีตับหมูให้แน่
เพลงอยากเล่าให้เธอฟังอ้ายได้ร้องไปครับ
นี่บอกครับ
ก็
ท้องฟ้าแจ่มเนี่ยบอก
แม่นครับ
เอาใส่ใส่ปะ
ช่วงสิว่าแรกๆซ้อมไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะลืม
สีดำมาชุดพ่อมาใส่เลย
เออเนาะ
บ่ได้เล่นจักเทื่อเลยลืม
ใส่อยู่ครับแต่ว่าชุดพ่อน่ะ
ผมได้หลายอยู่เด้จานเพลง
เวลาผมมัดขากางเกงขึ้นอะ
เป็นคนที่ร้องเพลงได้หลายแฮงแต่ว่ามันจำบ่ได้
แล้วมันรัดเป้า แล้วเวลาแบบ ผมสิดึงให้มันแผ่เข่าขึ้นมาเลย
พวกชมรมแท็กซี่พวกนี้ครับ
แม่น แต่ผมจะไปบอกในโบโบมันมักพิมพ์จังซี่อยู่
ชุดเพชรแขนกุดเนาะ หาประดิษฐ์อยู่ครับบ่ฮู้แต่ว่าสิเอาอิหยังประดิษฐ์ดี
จดไว้
พี่แคนก็ไปตัดแขนกุดอะไรได้เห็นไหมชุด
นางเอามาให้ทำอยู่วันนั้น อาจจะว่าหนูคือจังไหนหนูคือตาแขนกุดหนูใส่มาเบิดแล้วแม่แม่หนูอยากลองเบิ่ง
แกน่าจะ มีผ่าเนาะมองเนี่ย
แกทำอยู่ด้วยล่ะ แกไปทำแล้ว
แกใส่เพชร
แขนกุดนะคือต้องขาวกับดำเท่านั้นถึงจะสวย
อยากเห็นชุดสี พาสเทล อันที่พาสเทลเฮ็ดอัน
พันเทลใส่
โพ้นหีสีลุง
ชุดท็อปธนชัยปีนี้น่ะบอกเลย ไม่มีชุดใหม่จ้า เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เชื่อบ้างก็ดีเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไม่มีเท่ากับมี
ไม่มี
ไม่มีเท่ากับมี
ไม่มีพี่ออไม่มี
ไอมีแต่ว่ายังไม่ได้ปักคิดตั้น
ก็บอกว่าที่บอกว่าไม่มีคือไม่มีคนปัก
อุ้ยเริ่มก็อยากเลยละ แคนกุดเหมือนพี่คำแคนก็เท่ ไม่เราจะเอาไม่เหมือนใคร
ใช่
เราจะไม่เหมือนใครถ้าแบบว่า
เราต้องเป็นเรา
เหมือนพี่คำแคนก็เท่แต่ผมไปตัดชุดเหมือนพี่คำแคนมาใส่มันก็ซ้ำกัน
ส่วนมากอ่ะ เราไม่เหมือนใครหรอกมีแต่ใครมากกว่าเหมือนเรา เย็นหัวมากเลย
อันนี้มันจะเย็น
เย็นมาก
ใช่
ชุดลองเพลงยังพัฒนามาอยู่
สิขึ้นแล้วสคริปต์ว่าท่านมา
พี่นาราใส่สีไม้แล้วสวยๆเลย ผู้จัดการกำลังมาเลยที่ไหนไม่ผมไม่ได้ไปเลยครับ
อันนี้คือสีดำ
ครับผมไม่
แล้วต่อให้นิดนึง
ครับ
ไปดูที่มันนอนอ่ะ
สูสี
ผมจะตัดชุดเป็น ไอออนแมน ตัดเป็นไล่ ไอรอนแมนเลย เดือฮักในสีเขียวกลับยังไง ไปตามผู้จัดการมาไทยวัสดุวันไหน